วันนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เช็คนะครับพัดลมไม่หมุนนะครับเพื่อนๆเวลาเปิดแล้วพัดลมไม่หมุนนะครับคือไม่ทำงานหรือพัดลมมันเสียนะครับเพื่อนครับวันนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆครับดูครับ วันนี้เปิด เปิดเบอร์ไหนก็ไม่หมุนนะเพื่อนครับหนึ่งสองสามนะครับไม่หมุนนะครับเพื่อนครับ โอเคครับแสดงว่าพัดลมอ่ะ มีปัญหานะครับวันนี้จะจะมาสอนเบื้องต้นนะครับในการเช็คว่ามันเสียตรงไหนนะครับเพื่อนอันนี้เป็น เบื้องต้นนะครับเพื่อนครับมาดูครับเดี๋ยวผมถอดสายไฟก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คไฟกันเลยนะครับเพื่อนครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราแกะข้างล่างออกครับเพื่อนเพราะว่าเราจะเช็คตรง สายไฟข้างล่างว่ามัน หลุดไหมนะครับโอเคครับไขน็อตออกสี่ตัวเพื่อนครับข้างล่างข้างหลังนะครับ สี่ตัวนะครับเพื่อน เพื่อเราจะดูแผงว่ามัน มันเสียไหมนะครับ ข้างในจะมีวงจรสวิตช์อยู่นะเพื่อนครับถ้าสายไฟมันหลุด เราก็สามารถซ่อมได้ครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ โอเคดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆข้างล่างพัดลมเลยเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีแผงไฟอยู่เพื่อนก็เช็คดูครับว่ามัน มันหลุดหรือมันขาดออกจากปุ่มสวิตช์ไหมนะครับ โอเคครับตรงนี้แน่นหนาดีครับเพื่อนๆไม่หลุดนะครับ เช็คดูแล้วโอเคสายไฟตรงนี้ก็ไม่ขาดนะครับเพื่อน โอเคครับตรงนี้ผ่านนะครับเพื่อน กดดูได้ปกติครับ โอเคแผงตรงนี้น่าจะไม่เสียครับในสายไฟ ตรงนี้นะครับไม่เสียเช็คดูข้างล่างครับถ้าสายมันหลุดออกจากตรงนี้ให้เพื่อนก็ต่อเข้าไปหรือบัดกรีเข้าไปนะครับ เช็คตรงนี้ก่อนครับว่ามันขาดไหมนะครับ มีอะไรกัดขาดหรือหลุดไหมครับไม่มีโอเคครับ ไม่มีแสดงว่าน่าจะไม่ใช่ตรงนี้ครับเพื่อนแสดงว่าเราต้องไปแกะดูที่หัวมันครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาแกะ นะครับฝาพัดลมออกครับเพื่อนเพื่อจะดูข้างในที่ไฟข้างในนะครับเพื่อน โอเคครับแกะฝาเลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็แกะฝาแล้ว เราก็มาแกะใบพัดออกครับ โอเคนะครับ เก็บไว้ครับชุดของมันอย่างนี้นะครับ เอาฝาหลังออกครับเพื่อน นี่ครับแกะฝาหลังออกนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราต้องแกะ ตัวนี้ออกครับเพื่อน เพื่อเราจะดูข้างในสายไฟข้างในว่ามันขาดหรือมันหลุดหรือมันอะไรหรือเปล่าครับเพื่อนเช็คดูครับโอเคครับแกะฝาพลาสติกออกก่อนนะครับ มีน็อตสามตัวครับตรงหน้านะครับ นี่ครับแกะข้างหน้าเอาสามตัวนะครับเพื่อน โอเคครับ แกะออกแล้วเราก็แกะฝาพลาสติกตรงนี้ออกครับเพื่อน แกะออกด้วยนะครับน็อตจะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือตัวที่หมุนตรงนี้ครับเพื่อนหนึ่งอันนะครับ โอเคครับแล้วก็มีข้างหลังครับเพื่อน ให้ดูนี่ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับน็อตนะครับแกะออกครับ จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวครับเพื่อนเอาฝาออกก่อนนะครับ โอเคครับ แกะเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนแล้วก็แกะฝาออกครับ เสร็จแล้วเรามาดูครับเพื่อนว่าแผงตรงนี้มันเสียตรงไหนบ้างครับดู ตรงแผงตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้นี่สายไม่หลุดนะครับ โอเคครับตรงนี้ผ่านนะครับสายไม่หลุดเราดูสายก่อนนะครับอันดับแรกครับก่อนที่จะไปดู ไอ ซี ต่างๆนะครับ เข้าไปดูข้างในครับเพื่อน ดูข้างในครับ ข้างในจะมีสายอยู่ โอ้นี่เจอแล้วครับเพื่อนนี่นี่นี่เพื่อนดูครับ นี่ข้างในครับเพื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่สามเส้นนะครับ เห็นไหมครับมีแดง ดำส้มขาวนี่สายสีขาวมันหลุดแล้วเพื่อน นี่ข้างในตรงนี้ครับเพื่อนสังเกตดูข้างในครับ นี่ครับสายหลุดครับ นี่ครับเพื่อนนี่เจอแล้วครับ อาการตรวจเช็คนะครับนี่ครับเพื่อน สายหลุดครับเพื่อนครับ เพื่อนดูครับ สายมันหลุดนั่นเองนะครับเพื่อนนี่เจอแล้วครับ สายสีขาวหลุดครับสีแดง สีดำแล้วก็สี ส้มเนี่ยอยู่ที่เดิมเพื่อน แต่สีขาวมันหลุดครับน่าจะเป็นอาการที่มันทำให้พัดลมไม่หมุน นี่ครับมันขาดออกจากตัว แผงควบคุมตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาบัดกรีตรงนี้ครับ ง่ายๆครับแสดงว่าสายนี้ขาดนะครับ ชิปหรือว่าตัวไหนอื่นไม่ได้ขาดนะเพื่อน บางคนเนี่ยชิปขาดก็ต้องเปลี่ยน ไอ ซี ต่างๆนะมันเสียก็ต้องเปลี่ยนนะแต่ เนี่ยเราตัวเช็คเบื้องต้นว่าสายมันขาดครับเพื่อนเดี๋ยวเราบัดกรีตรงนี้ครับ นะครับเรามาดูกันครับว่ามัน มันขาดจริงไหมเดี๋ยวเราลองเอาสายจิ้มดูครับมันทำงานไหมนะครับโอเคครับ เดี๋ยวลองต่อสายที่มันขาดนะครับเพื่อนครับแล้วก็เลยเสียบปลั๊ก เช็คดูว่าแกนจะหมุนไหมนะครับโอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบไฟนะครับเพื่อน ต่อได้ครับ โอเคครับ โอเคแล้วครับเดี๋ยวผมเสียบ เสียบไฟได้นะครับเพื่อนผมต่อลองต่อไว้ละเดี๋ยวเสียบดูแล้วแกนจะหมุนไหมนะครับเดี๋ยวดูครับ ว่าแกนมันจะหมุนไหมนะครับ โอเคครับแล้วผมก็ใช้ นะครับ สายไฟที่ผมต่อเส้นสีขาวที่มันหลุดที่มันขาดออกจากกันนะครับจิ้มดูครับ โอเคผมเปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับเห็นไหมครับสังเกตว่าเกณฑ์มันหมุนนะเพื่อนครับนี่ครับดูครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับแสดงว่าสายสายมันหลุดจริงๆครับเดี๋ยวผมก็จะบัดกรีเข้าไปแล้วก็จะประกอบดูครับว่าลมมันเสียตรงไหนนะครับว่าจุดที่เสียก็คือสายไฟ เส้นสีขาวนะครับมันขาดออกจากแผงสวิตช์ข้างในนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะต่อ บัดกรีเข้ากับสวิตช์ นะครับเข้าตรงนี้นะครับแล้วบัดกรีเสร็จเดี๋ยวมาลองกันดูคือพัดลมจะทำงานไหมนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาบัดกรีกันก่อนครับ ตอนนี้นะครับเนี่ยผมได้บัดกรีสายเรียบร้อยแล้วนะนี่ผมต่อสายใหม่เข้าไปเพิ่มให้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไปกับที่มันหลุดตรงนี้ครับเพื่อน นี่เส้นสีขาวผมหลุดผมก็ต่อแทนเส้นสีขาวข้างในนะครับเพื่อนดูสังเกตดูเนี่ยหน่อยนะครับมันจะมี นะครับสี ขาวแดงส้มนะครับดำอะไรประมาณตรงเนี้ยเพื่อนดูครับผมหลุดตรงนี้ครับนี่เช็คเบื้องต้นนะครับ ว่ามันหลุดตรงนี้ครับเพื่อนโอเคครับ ต่อเรียบร้อยครับเพื่อนเดี๋ยวเปิดดูครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ดูครับว่ามันหมุนไหมนะครับ เบอร์หนึ่งครับ โอเคหมุนนะเพื่อนครับเบอร์สองครับ หมุนครับเบอร์สามหมุนครับ โอเคครับเพื่อนๆหมุนทุกเบอร์ครับหนึ่งสองสามนะครับนี่ครับสังเกตว่าหมุนครับเพื่อน นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ตัวเช็คเบื้องต้นครับก็คือเช็คสายไฟต่างๆว่ามันขาดหรือมันหลุดมันหลวมแค่นี้ครับเพื่อนครับให้เพื่อนไปเช็คพัดลมเพื่อนดูนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ไอ ซี อะไรที่มันเสียเนี่ย นะครับผมแนะนำว่าเราไม่ควรเปลี่ยนเองนะครับถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องช่างนะครับให้เราส่ง ซ่อมที่ร้านอิเล็กทรอนิกส์นะเขาจะมีตัวเปลี่ยนให้แต่ถ้าสายไฟขาดหรือตรงนู้นหลุดสายไฟหลุดเช็คเบื้องต้นแบบผมนะครับเพื่อนตัวเนี้ยใช้งานไม่ได้ครับเพราะผมเช็คดูว่าสายไฟมันขาด ออกจากแผงวงจรผมต่อเรียบร้อยครับตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้วเห็นไหมครับโอเคครับเดี๋ยวผมประกอบ คืนเหมือนที่เราถอดนะครับแล้วเรามาเปิดดูอีกทีครับว่าว่ามันจะ
ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช้งานได้ปกติไหมนะครับ
เดี๋ยวลองมาเปิดดูกันนะครับว่าเขาจะทำงานโอเคไหมนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ครับ พัดลมทำงานเย็นปกติแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ครับ ทำงานได้ตามปกติจากทีแรกนะครับพัดลมไม่ทำงานพัดลมไม่หมุนนะครับเพื่อนๆ ผมก็ไล่เช็คสายไฟดูตามจุดต่างๆว่า สายไฟสวิตช์มันหลุดไหมมันขาดไหมนะครับก็ไม่ขาดนะครับ ก็ไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับข้างหลังมอเตอร์นะครับ ตรงข้างหลังที่ มอเตอร์นะครับ ก็ที่สายวิ่งเข้าหาแผงวงจรระหว่างมอเตอร์นะครับ ตรงนั้นนะครับ มีสายเส้นสีขาวมันขาดนะครับ ผมก็ได้บัดกรี เชื่อมเข้าเรียบร้อยก็ใช้งานได้ปกติครับเห็นไหมครับ ไม่เสียเงินให้ช่างสักบาทเลยครับ ซ่อมฟรีเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่ไม่มีเสียเงินให้ช่างนะครับ แต่อันนี้คือการซ่อมเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆถ้าสายไฟขาดก็ใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คตามจุดที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ ซี หรือเป็นอะไรที่เสียนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เราไม่รู้เบอร์ ไอ ซี หรือตัวแผงต่างๆเนี่ย เราซ่อมไม่ได้เราก็ส่งร้านนะครับ แต่ ให้ถ้ามันเสีย อาการไม่ทำงานแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง ทำแบบผมดูครับหาจุดตรงนี้ครับ ผมหาเจอ นะครับ ว่าสายไฟมันขาดครับ ต่อบัดกรีเรียบร้อยก็ใช้งานได้ปกติครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ